สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนากันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนานะคะ มันจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย การแผ่เมตตา สติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญา วิธีบริหารจิตและเจริญปัญญา ประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญาค่ะ แล้วก็วิธีฝึกการยืนการเดินการนั่งและการนอนอย่างมีสตินะคะ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา นักเรียนทราบไหมคะว่ามันคืออะไร การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาจะทำให้เกิดความสุขทางจิตใจ และส่งผลให้ผู้ปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะ และมีสมาธิมากขึ้น การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้นะคะนักเรียน การสวดมนต์ไหว้พระค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะคะ การแผ่เมตตา การบริหารจิตและเจริญปัญญา อ่ะ เรามาดูในส่วนของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยกันนะคะ เป็นการพัฒนาจิตให้มีสมาธิมั่นคง หนักแน่นไม่คิดฟุ้งซ่าน ส่งผลให้เกิดสมาธิปัญญา เอ่อ แล้วก็มีการสวดมนต์นะคะ ซึ่งบทสวดมนต์ที่จะนิยมสวดกันนะคะ ก็คือเป็นบทสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนั่นเอง อ่ะ มาดูกัน ก็คือ เอ่อ เป็นคำบูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ อ่ะ แล้วต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับแผ่เมตตานะคะ แผ่เมตตาเป็นการพัฒนาจิตที่ช่วยให้ไม่ขุ่นมัว ให้อภัย ไม่อาฆาตและจองเวรต่อกัน โดยการส่งความปรารถนาดีต่อกัน มีความเมตตา กรุณาให้กับมนุษย์และสรรพสัตว์ให้มีความสุขและอยู่ร่วม กันได้อย่างมีความสุขนะคะ บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ และรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แล้วก็ จะเป็นการบริหารจิตและเจริญปัญญา คือการทำสมาธิที่ช่วยให้เกิด สติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญาได้โดยสติ สัมปชัญญะ สมาธิและปัญญามีความสัมพันธ์กันนะคะ เกี่ยวข้องกัน เมื่อมีสมาธิ หรือว่ามีสติ และก็จะมีสัมปชัญญะก็คือมีความคิดมีปัญญาเกิดขึ้น ความหมายของสติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญานะคะ สติคืออะไรคะนักเรียน สติคือความระลึกได้ความไม่เผลอ การคุมจิตใจไว้กับสิ่งที่ทำ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ทั่วพร้อมรู้ชัดรู้เท่าทัน และรู้ตัวอยู่เสมอ สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิตการทำจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความสำรวม มีจิตใจแน่วแน่ ปัญญา ปัญญาก็คือความรอบรู้ความฉลาดในสิ่งที่ ในสิ่งต่างๆที่ควรรู้ อ่ะ การเจริญ การพัฒนา การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา นะคะ มันก็จะมีในส่วนของสติกับร่างกาย ฝึกกำหนดความรู้สึกและก็ฝึกให้มีสมาธิ สติกับปัญญา อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการฝึกการยืนการเดินการนั่ง และการนอนอย่างมีสติ ในการดำเนินกิจวัตรประจำวันจะต้องเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวร่างกายทั้ง การยืนการเดินการนั่งและการนอน การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติก็จะส่งผลให้เราปลอดภัยจากการบาดเจ็บหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุนั่นเอง เราจะฝึกความเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ได้ ดังนี้นะคะ ยืน ยืนอย่างมีสติ นะคะ ยืนอยู่ที่ไหนเวลาไหนกำหนดลมหายใจ นะคะ การยืนอย่างมีสตินี่ก็คือการกำหนดรู้ว่าเรากำลังกำลังยืนอยู่ที่ใด แล้วก็มีการ กำหนดความรู้สึก ต่อไปก็จะเป็นการเดินอย่างมีสติ การเดินอย่างมีสติเดินเป็นจังหวะไม่ช้าไม่เร็ว นะคะ รู้ว่าตัวเองเดินเท้าไหน อ่ะ นั่งอย่างมีสติ นั่งอย่างมีสติก็คือนั่งอยู่ที่ใด นั่งอยู่ตรงไหน มีการกำหนดลมหายใจนะคะ นั่งอย่างมีสติ นอนอย่างมีสติ ให้เรารู้อยู่เสมอว่าเรากำลังนอน นะคะ มีการกำหนดลมหายใจ นอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา แล้วก็การฝึกกำหนดความรู้สึก การฝึกกำหนดความรู้สึกเนี่ยก็คือ จะเรียกว่า อาตนะทั้งหก นะคะ อาตนะทั้งหกเนี่ยมีอะไรบ้างคะ ก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเนี่ยก็คือเห็นรูป นะคะ เห็นรูปสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อ อ่ะ หู หูใช้ฟังนะคะ จมูก จมูกดมกลิ่น ลิ้น ลิ้มรสหรือว่าชิมรสนั่นเองนะคะ กาย กายสัมผัส ใจ ใจนี่ก็คือรู้สึกความรู้สึกนะคะ ในการฝึกกำหนดความรู้สึกเนี่ย มันก็สามารถสร้างสิ่งเร้าภายนอกได้นะคะ ก็อย่างเช่นความรู้สึก รู้ รู้ไม่เท่าทัน รู้เท่าทัน รู้ไม่เท่าทันเนี่ยก็อย่างเช่นทำให้เกิดอะไรบ้าง เกิดกิเลส เกิดความหลงไหล เกิดความอยากได้ ส่วนความรู้เท่าทันก็คือทำให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านนะคะ แล้วก็มีการฝึกให้มีสมาธิ การฝึกให้มีสมาธิเนี่ยก็คือจะเกี่ยวข้องกับการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน นะคะ การฟัง การฟังอย่างไร ฟังก็คือตั้งใจฟัง มีจิตใจจดจ่อกับเรื่องที่ฟัง การอ่านตั้งใจอ่านไม่คิดฟุ้งซ่านนอกเหนือเรื่องที่อ่าน การคิดนำสิ่งที่ได้ฟังอ่านมาคิดพิจารณาหาเหตุผล การถามซักถามในประเด็นที่ยังไม่เข้าใจหลังจากคิดแล้ว ส่วนการเขียน การเขียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือนำเรื่องที่ได้ฟังอ่านคิดและถามมาสรุป มาเรียบเรียงเขียนใหม่ตามความเข้าใจของตนเองนะคะอ่ะสำหรับสิ่งที่ได้เรียนมานักเรียนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเรียนไหมคะอ่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อตนเองถ้าเกิดทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามนะคะส่วนชิ้นงานนะคะชิ้นงานเนี่ยก็คือให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองข้อที่หนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่ง สอง สามข้อใหญ่นะคะหน้าสี่สิบสองในหนังสือเรียนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นป หก นะคะก็คือการส่งงานส่งมาได้ตามช่องทางเดิมได้เลยนะคะหรือว่าตามช่องทางที่ครูขึ้นให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบนะคะสำหรับคลิปวันนี้กันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ